ตู้ control ปั๊มน้ำไดโว่ใช้ระบบแมนนวลและใช้รีโมท คิดเองประกอบเองนะครับ มีสวิตช์ กันดูดแล้วก็
เย้เรียบร้อยใช้ได้
มีตัววัดโวลต์วัดแอมป์ด้วยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้ว
แมนนวล แมนนวลอะไรวะ
เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้ว
แมนนวลนะครับอันนี้ แมนนวลเปิดได้ ใช้รีโมทคอนโทรล ปิด ไม่ใช้เลย ปึ๊บเปิดตู้มา เรา ตัด ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะลอง test นะครับระยะประมาณ 5 เมตร ใช้ได้ test แห้งไปก่อน เปิด ปิด นี่มาดูการกินกระแสนะ อันนี้ยังไม่มีแอมป์นะ227 โวลต์เดี๋ยวเราจะลอง test แห้งก่อนแล้วกัน ตัวนี้รับได้10 แอมป์ ประมาณ3 แอมป์ถ้ามีโหลดน้ำท่วมด้วยก็น่าจะได้ประมาณสัก5 แอมป์สบายๆไดโว่1 นิ้วไม่มีปัญหา มาดูด้านในกันหน่อย ตัวแบบนี้ก็จะเว้นช่องไว้สำหรับใส่สายเข้าด้วยนะ จะได้ปิดได้สนิทตอนฝนตก ถ้าช่วงนี้ยังไม่ใช้งานนะเราก็ ปิดเบรกเกอร์ไปก่อน ไฟดับนะครับเบรกเกอร์ตัดแล้ว งานนิดเดียวนะเครื่องมือเป็นกองเลย เมื่อกี้ต่อเสร็จยึดเรียบร้อยทดสอบปรากฏว่ามีปัญหา พังเพราะสวิตช์ตัวนี้แท้ๆตัว connector แบบนี้นะ สายรั่วถึงกันนะไฟ เช็คดูมาทั้ง N ทั้ง L เลยนะครับ พอเปลี่ยนตัวนี้ครับรื้อใหม่หมด ทุกตัวเลยมันไล่เช็คดูไม่เป็นไร นึกว่าเบรกเกอร์มีปัญหาปรากฏว่า connector ตัวนี้แหละสร้างปัญหา ทีหลังก็อย่าไปใช้นะครับแบบนี้ ไม่ชัวร์เลย